อรอนสริสวัสดิ์พี่พัฒนมงคลความสดชื่นแจ่มใสความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจและความผาสุกทุกประการเขาจงบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมทุกเกิดแก่เจ็บตายเพื่อนร่วมชาติร่วมสังคมเพื่อนร่วมประพุทธศาสนา และทันซาธุชนผู้มีความสนใจไฟในสิ้นในธรรมต่างหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนใโอกาสนี้ธรรมกระา้าคือถ้อยคําอันประกอบไปด้วยธรรมอันเป็นคําสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาวันนี้ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังทั้งหลายที่มีความสนใจทางสถานีวิทยุกระจายเสียงก็ ในเวลาที่ท่านจะได้ฟังขอท่านตั้งหลายจงตั้งออกตั้งใจฟังให้ดีๆเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟังจะได้นําไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจําวันให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่ประเทศชาติแก่สังคมแก่พระศาสนาแก่วิทีทางแห่งการดําเนินชีวิตของท่านตั้งหลายเสิบต่อไปวันนี้ก็คงจะต้องถือโอกาส ใช้นี่นี่ปัญหานี่คำถามซึ่งท่านตั้งหลายได้ถามมาเป็นปึกเป็นกระปุงขอเอาเป็นภาคนี้มาตอบแทนนานาปัญหาสารพันปัญหาปีสามแปดสารพันปัญหาทางธรรมในปีสามแปดชุดก่อนๆเราพูดด้วยพูดทั้งเรื่อง ทำคลุมคลองโลกแต่มาช่วงน,นี้ต้นปีก็คงจะต้องพูดไปเรื่อยๆต่อปัญหาธรรมะซึ่งมันมีมากมายที่สุดไม่สาบากีกี่ชุดไม,ชไม่สาไม่ราบากีรอบแล้วมันจึงจะจบเพราะว่ามันยังรอเป็นปึกจนมาจากท่านผู้สงสยัยเขาวงกาลสิน กลาวน้ำสการท่านอาจารย์ด้วยความเคารพผมขอถามปัญหาดังนี้ก็ <c oughs> อ,อนุโมทนาถามเลยดีนะไม่ต้องเสียเวลาอารมพบทเลยหนึ่งนรกสวรรค์มีจริงหรือไม่สองไม่มีใครเห็นจะเชื่อได้อย่างไรสา,สาศาสนาสอนเชื่อเหตุและผล เรื่องกล่าวมานี้มีเหตุผลหรือไม่ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ช่วยให้หายสงสัย <c oughs> ขออนุโมทนาในคำถามนะวนๆเวียนๆกันอยู่กับนรกสวรรค์กับชาตินี้ชาติหน้านี่เลยนะคำถามนี้เป็นปัญหาที่มีมาในอดีตนรกสวรรค์มีจริงหรือไม่นี่ไม่มีใครเห็นจะเชื่อได้อย่างไร ความถูกต้องกับความเชื่อหรือไม่เชื่อนี่มันคนละอังกันนะพระพุทธเจ้าของเราท่านตรัสว่าบางทีสิ่งที่เราเชื่อที่สุดเนี่ยมันกลับไม่เป็นความจริงก็ได้ทำเหล่านี้มีวิบากเป็นสองมันว่าอย่างนี้นะศรัทธาความเชื่อมีวิบากเป็นสองคือจริงก็ได้เท็จก็ได้เชื่อว่ามีกับไม่มีก็ได้เชื่อว่าไม่มีกับมีก็ได้ รู้จิความชอบใจอันนี้มีวิบากเป็นสองคือจริงก็ได้เท็จก็ได้สิ่งที่เราชอบใจกับเป็นของเท็จก็ได้หรือจริงก็ได้สิ่งที่เราไม่ชอบใจเป็นของจริงก็ได้เท็จก็ได้สิ่งที่ฟังเสืบๆกันมาอมาปรำปรายะปรำปรรายะจริงก็ได้เท็จก็ได้เอา่องนี้ อย่างไรก็ตามเรื่องนรกสวรรค์น,นี่มีจริงหรือไม่อาตมาจะไม่ตอบลงไปชัดว่ามีหรือไม่มีก็จะไปเกิดความสงสัยอยู่เรื่อยไปดังที่ถามข้อที่สองมาเมื่อไม่มีใครเห็นจะเชื่อได้อย่างไรขอตอบปัญหาข้อแรกก่อนว่านารกสวรรค์มีจริงหรือไม่ เขาเชื่อกันมานานตั้งแต่พระพุทธเจ้าเรายังไม่เกิดว่านรกมีสวรรค์มีชาตินี้ชาติหน้ามีแม้แต่ศาสนาอื่นนะศาสนาที่มีพระเจ้าศาสนาที่สอนให้เชื่อพระเจ้าก็กยังเชื่อว่านรกมีสวรรค์มีเขามีวันพิพากษาบรรดูมอบเดหรือว่าเดออบดูเพราะว่าไปเถอะ เมื่อตายไปแล้วนอาไปฝังไว้วันดีคืนดีพระเจ้าจะมาพิพากษาว่าทำดีหรือทำชั่วด o วย g ิ o กูดอีบินก็จะว่าอย่างนี้คุณทำดีหรือทำชั่วละอีบถ้าหากว่าขออภยัยผู้ประสางกิดติดวาขึ้นมาหน่อยถ้าหากว่าได้ทำดีเขาก็จะพิพากษาว่าไปสุสวรรค์ไปสุสวรรค์ถ้าหากได้ทำชั่วเขาก็จะพิพากษาเอาลงนระก แรกวันดูเฮล l ลากลงสนรกอันนี้ไม่ได้นอกพุทธศาสนานะแล้วศาสนาเก่าแก่ดั้งเดิมที่เกิดมาในโลกในสังคมอินเดียซึ่งเป็นแหล่งเป็นอู่แห่งอารยธรรมวัฒนธรรมของมนุษย์ก็พูดเรื่องนรกเรื่องสวรรค์หลังจากตายแล้วหลังจากตายแล้วเพราะศาสนาพราหมณ์เขาเชื่อพุทธศาสนาเกิดมาท่ามกลาง ความจเจริญนุ่งเรืองของศาสนาพราหมณ์คำนี้จะไปขัดเขาไม่ได้เลยถ้าขัดเขาและการเผยแพร่เราก็ไม่ออกแต่ว่าพุทธศาสนาของเรานั้นส้อนสวรรค์นรกเนี่ยไว้ทั้งสามระดับเพื่อเหมาะสมกับระดับสติปัญญาจิตใจของคนระดับหนึ่งแบบหยาบที่มองไม่เห็นว่าตายแล้วนั่นแหละกายสสะเพทางประมมรณา สุขติงโลกังอุปชติหรือว่าสักังโลกังอุปชติอย่างนี้กายสัะเปทังปรมมรณนาอย่างนี้สักังโลกังสุขติงสักังโลกังอุปชติอย่างนี้นเมื่อแตกกายทำลายขันหลังจากตายแล้วเขาก็จะไปสู่สุขติสู่โลกสวรรค์สุขติงสัก ทางโลกทางอุปจัตติคําพูดประเภทนี้ก็มีเกลื่อนในพุทธศาสนาในขณะเดียวกันพุทธศาสนายัางสอนเรื่องสวรรค์ใกล้ๆที่คนโบราณว่าสวรรค์ในอกนรกในใจตัวนี้คิดว่าทุกคนเคยมีความทุกข์และทุกคนก็เคยมีความสุขใ้ความสุขกับความทุกข์ที่เกิดมาจาก ประสาททั้งห้าตาได้เห็นรูปหูได้ยินเสียงจม,ม,มูกได้กลิ่นรินได้รสกายสัมผัสเนี่ยหรือว่าใจได้ประสบกับอารมณ์อันเป็นอิทธาอรมณ์อนิธาอรมณ์มีความสุขพอ,ออกพอใจหรือว่ามีความขับแคนใจท่านก็เรียกว่านรกสวรรค์อีกเหมือนกันในทางพุทธศาสนาสอน,นอย่างเช่นคำว่ามะยาธิธาพิกเวสัพัสสะ ติกะนิระเยชะพัช,ชติกะสังสโคอี่างคุตรนิกายว่อย่างนี้นะว่าพิสูทั้งหลายเราได้เห็นแล้วสวรรค์หรือนรกอยู่ในผัสสะทั้งหกฉะแปว่าหกผัสสะผัสสะคือการกระทบทั้งหกตาได้เห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กินกลิ่นริ้นได้รดกายได้สัมผัส ใจได้อารมณ์ที่พอใจนั้นเป็นสวรรค์ติกรนีระโยติกาสังสขอประกอบด้วยสวรรค์และนรกอยู่ในตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องวัดมันก็ต้องมีแน่ๆท่านที่ถามคําถามนี้ท่านเคยร้องไห้บ้างหรือยอย่างตั้งแต่เกิดมาและท่านเคยหัวเราะบางไหมท่านเคยมีสุขมีทุกข์บางไหมไอ้สุขไอ้ทุกข์นั้นคือสวรรค์ในปัจจุบันแต่สวรรค์ในอกนรกในใจสวรรค์ในพรสะ แล้วสวรรค์นรกในการดำรงอยู่วันต่อวันไปนี้ก็เห็นได้ชัดเพราะฉะนั้นสวรรค์หลังจากตายแล้วนี่ก็ต้องคิดว่าตายแล้วจะมีทุกข์หรือมีสุขเหมือนวันนี้ในขณะนี้ถ้ายังคิดไม่ออกก็คิดเปรียบเทียบเอาเองว่าเมื่อวานนี้มีนะเมื่อวานเราเราได้รับความสุขใจหรือเราได้รับความทุกข์ใจเมื่อวานเราหัวเราะเมื่อวานเราร้องไห้มีนะเมื่อวาน แต่มันก็ผ่านมาแล้วเราไม่สามารถเรียกร้องคืนมาแล้วก็ไม่เห็นเมื่อวานเฉพาะหน้าพรุ่งนี้มีไหมถ้าถามคืนท่านก็คงจะต้องตอบว่ามีแต่มันยังมาไม่ถึงรู้ได้ยังไงว่าพรุ่งนี้มีวันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานในั้นชาิหน้าหรือว่าสวรรค์หลังจากตายแล้วนรกหลังจากตายแล้วคือความสุขความทุกข์ของวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มันจะมาพร้อมกับความสุขหรือความทุกข์เรายัางไม่แน่แต่ที่แน่ๆว่าความสุขความทุกข์จะมาหรือไม่มาที่แน่ๆคือพรุ่งนี้มีรู้ได้ยังไงว่ามันมีก็คือวันนี้ละเป็นพรุ่งนี้ของเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นคำสอนในทางพระพุทธศาสนาส่วนมากจะเน้นสวรรค์ไว้ตอนหลังๆแต่จะเอาปัจจุบันไว้เฉพาะหน้า คำสอนเรื่องสวรรค์นรกหลังจากตายแล้วในใจอยู่ช่วงหลังๆเรียกว่ามีอัตรามีเปอร์เซ็นต์พูดพูดถึงน้นอย,หน,อยหน่อยนะแต่พูดถึงประโยชน์ในปัจจุบันมากกว่าเรียกว่าทิฏฐธรรมิก,กะถะัประโยชน์ในโลกนี้ในชาตินี้ในเดี๋ยวนี้ส่วนหลังอย่างนั้นถัดไปสัมปรายิกถัประโยชน์เอาไว้หลังๆถ้าจะกลางกับปัจจุบันให้มันดีๆอน,นาคตมันก็ดีเองถ้าชาตินี้คุณ ไม่ทำบาปด้วยกายประจาใจคุณก็ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจสวรรค์นบนพื้นแผ่นดินเดียวนี้คุณก็มีหลังจากตายแล้วคุณก็ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรถ้ามันมีถ้ามันไม่มีคุณก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรในการที่คุณได้กระทำคุณงามความดีแต่ถ้าคุณทำชั่วสิคุณจะขาดทุนตั้งแต่เดียวนี้คุณจะเดือดร้อนด้วยการกระทำ คุณสามารถโกหกคนทั้งโลกได้แต่คุณไม่สามารถโกหกจิตใจของคุณคุณก็ต้องมีทุกคุณก็ต้องเดือดร้อนอยู่ในใจถ้าหากมันมีจริงหลังจากตายแล้วคุณก็ยิ่งขาดทุนสองสามชั้นเลยในเรื่องสวรรค์นรกหลังจากตายแล้วพุทธศาสนามีอัตราส่วนน้อยมากที่พูดถึงแต่ก็มีขอ,อยกตัวอย่างง่ายๆอย่างอานิสงค์ของผู้ที่ถือศีลอย่างนี้นะ ถ้ามาอาน,นิสงส์งของผู้ที่สมบูรณ์ด้วยศีลจะมีอาน,นิสงส์งห้าประการหนึ่งจะม่็นผู้มั่งคลั่งโดยโภคทรัพย์สมบัติของท่านพ้นนจะมั่งคั่งเมื่อท่านเป็นผู้มีศีลม,มหันตังโภคขั้นทางอธิคัติอย่างนี้ยังปทโมอาน,นิสั่งโซซิระบตะโดอันนี้เป็นผลเป็นอาน,นิสงส์ข้อแรกอันหนึ่งของผู้มีศีลคือเป็นผู้มีโภคะมั่งคั่งโดยโภคะ ตรมาเอกอรยาโนกิติสัทโธอภูชะติอายังทุติโยอน,นิสงโสสีลาวะโดสีละสัมปทายะชื่อเสียงอันงดงามของท่านผู้นั้นย่อมฟุ้งกระยอนไปอันนี้เป็นอน,นิสงส์ข้อที่สองของผู้มีสิ่งผู้ถึงพร้อมด้วยสินงสองข้อแล้วนะยังไม่มีเรื่องสวรรค์เข้ามาลำลายแต่ขอให้รู้เถอะว่าสองข้อนี้เป็นเรื่องสวรรค์ในแผ่นดินนี้แล้วนะ คือไม่มีถูกปุณะจะประังอย่างมีอีกคกัน่าอย่างนี้ขอไป้้ต่พูดภาษาบาลีมันก็มันเคิกบอกภาษาเ่าเขามันมันเสียเวลาถ้าไม่พูดมันก็เสียดายเพราะว่าเป็นคำสอนของพุทธเจ้าท่านบอกว่าเมื่อบุคคลพูดถึงพร้อมด้วยเซนนี้ ยัญญะเทวะปริสังอุปสังกรรมติยะทิคติยะปริสังยะติพรามณะปริสังยะติขปติปริสังยะติสมณะปริสังวิสารโทอุปสังกรรมติอะมังกุภูโตอะยังตัดโยอนิสังโซสีระวัตโตสีระสัมปทายะข้อที่สามผู้มีศีล จะไปสู่ชุมชนชุมนุมบริษัทหมเราผู้ใดกษัตริย์ก็ดีพรหาหม์ก็ดีคือหะบดีก็ดีหรือสมณพราหม์ก็ดีวิสารโทรประสังกมาติอมังกุผูโตย่อมเป็นผู้ไม่เกิดเขินย่อมเป็นผู้แกล้วกล้าวิสารโทเรียวว่าเป็นผู้แกล้วกล้าในทุกชุมชนอาาราร่์าเริงเพราะตนเองกระทําแต่คุณงามความดีนี่อันที่สาม ก็สวรรค์นในโลกนี้อีกเนี่ยถ้าไปแล้วมีแต่ความทุกข์ไปแล้วกลัวเขาจะรู้ความชั่วของตอนเองมันมีความชื่นชมไหมละ่ะมันไปทุกข์มันก็ตกนรกอยู่ในโลกนี้อันนี้เป็นข้อที่สามปูนะจะปรังยังมีอีกท่านว่าอย่างนี้อะสัมมูละกาลังกรโรติอะยังจะตุดทอันนี้สังโซสซีละวะโัโตสีละสัมปทายะน่ะย่อมไม่เป็นผู้กระทำหลงกระทำการะ บอกง่ายๆภาษาบาลาว่าบ่หลงตายไม่หลงตายมีสติตายจะตายก็ยังชื่นใจไม่กระวนกระวายไม่ไหลตายเพราะว่าตนเองกระทาแต่คุณงามความดีเหมือนมองเห็นสวรรค์อยู่เบื้องหน้าแล้วรับตายปั๊บเราจะไปสวรรค์หนทางไปสวรรค์สุขติทําแล้ถ้าสวรรค์ไม่มีก็ไม่มีอะไรน่าเดือดร้อนใจสบายใจเพราะเกิดมานี่ทําแต่คุณงามความดีนี่ จึงไม่มีภาพหลอกภาพหลอนคตินิมิตกรรมนิมิตกรรมมารมณิมิตนิมิตความช่วที่ตนเองได้เข็นได้ข่าได้เบียดได้เบียนได้คดได้โกงได้หลอกได้ลวงนกอกนอกใจสามีภรรญาเวลาจะตายภาพหลอกลอนบางคนดิ้นรนกับฝนกระไวนั่นเรียกว่าหลงทากาละไม่มีสติเตรียมตัวตกนรกตายปรับตกนรกทวนโหลดถ้านรกมีถ้าไม่มีก็ตกแล้วละ่ะตั้งแต่ยังกระฝนกระไ ผู้ที่มีสิลผู้ที่กระทำคุณงามความดีอะสัมมุระอะสัมมุระกา,าลังโกรอายังแต่ตุโทอาน,นิสังโซสีระวะโดสีละสัมปัายะข้อที่สนะี่เลยนะอานิสงสนี่ยังไม่ได้พูดถึงสวรรค์หลังจากตายแต่สี่ข้อนี้เป็นเรื่องชีวิตนี้สวรรค์บนดินนี้เลนะลกบนดินนี้เลอันสุดท้ายอันที่ห้า ทีนี้มาลองดูอันที่ห้าอะไรจะเกิดขึ้นกายสะเพธาปรมรณาสุขติงสักังโลกังอุปจติอายังปัญจโมอนิสังโสสีสละปะโตสีละสัมปทายะกายสะเพธังปรมรณาสุขติงสักังโลกังปัจจติเมื่อแต่กายทำลายขันแลว้วย่อมไปสู่สุขติโลกสวรรค์บันเทิงในสวรรค์อายังปัจฉโม อันนี้สังโสนี่เป็นผลเป็นอันในสองอันที่ห้าของผู้มีสิงห้าข้อในเรื่องสวรรค์เอาไว้ทีหลังสุดเพราะฉะนั้นเรื่องสวรรค์นรกมีหรือไม่มีถ้าฟังเรื่องนี้แล้วพุทธศาสนาเน้นที่สวรรค์บนดินชะพัชชะติก,กะสังสโคชะพัชชะติกะนิรโะยะนรกสวรรค์อยู่ที่สัมผัส ตาหูจมูกลิ้นกายใจอารมณ์อันใดเกิดขึ้นดีหรือชั่วนั้นคือนรกนั้นคือสวรรค์เมื่อพน้นจากสวรรค์ก็ร่วงลงนรกเมื่อพ้นจากนรกก็ลอยขึ้นสวรรค์บนไปเวียนมาแต่ละวันเพราะเหตุน,นั้นสวรรค์และนรกจึงเป็นวัตรสงสารในตัวมันไม่มีใครเห็นจะเชื่อได้อย่างไรข้อที่สอง เห็นหรือไม่เห็นจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคนตาบอดมาตั้งแต่กําเนิดย่อมไม่เคยเห็นแสงสีใดๆสีเหลืองสีเขียวสีแดงตามท่วนไตแง่งแสงแจ่งหงุงฟุงโมชาวบอดไปเขาสิหูหอมใดเเนอะกนะคนตาบอดดวงอาทิตย์เกิดขึ้นร้อยดวงพันดวงตาบอดก็ไม่เห็นในเมื่อตาบอดไม่เคยเห็นดวงอาทิตย์ ตาบอดปฏิเสธว่าดวงอาทิตย์ไม่มีในโลกหรอกวุย้ยพระจันทร์ไม่มีในโลก,กโวุย้ยดวงดาวทั้งหลายเขาว่าเอาเฉยๆไม่มีในโลกหรอกวุย้ยเราไม่เคยเห็นคำพูดน่นี้มันจะถูกไหมละ่ะทุกสําหรับตาบอดเพราะตาบอดไม่เห็น แต่คนตาดีก็หงเราะตาบอดอย่างเหมือนกันว่าเฮ้ยจะเอาสิ่งที่ท่านไม่เห็นมาตัดสินว่ามันไม่มีมันจะถูกต้องหรือสีดําก็มีสีแดงก็มีสีขาวก็มีแต่ตาของท่านไม่มีจะเห็นสีเหล่านี้ในเรื่องนรกสวรรค์นี้บางทีท่านก็นสรุปสมณะพรามผู้ฝึกตนคนเดียวอยู่ในเสนาสนะป่าอันสงบสงับผู้มีอุดอนุตตรธรรม ย่อมเห็นโลกนี้ย่อมเห็นโลกหนาประกาศโลกนี้โลกหนามีอยู่ผู้ใดบอกว่าตนสะชาตินี้ชาตหน้าไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีเขาเป็นข้าศึกแก่อาริยะเจ้าอาริยชนเพราะผู้ที่เห็นมีอยู่ก็เหมือนกับคนตาบอดที่ไม่เห็นดวงตะวันจันทาดวงอาทิตย์เกิดขึ้นร้อยดวงตาบอดบอกไม่มีไม่มีเพราะฉันไม่เห็น ตาบอดก็เป็นค่าศึกกับตาดีในความเห็นก็เลยคอนฟ lict ขัดแย้งกันราะนั้นเมื่อเราพิจารณาโดยอย่างนี้มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาควรจะเชื่อได้โดยการเปรียบเทียบตาบอดตาดีเปรียบเทียบวันนี้วันพรุ่งนี้เมื่อวานวันนี้เหมือนชาตินี้เมื่อวานเหมือนชาติก่อนพรุ่งนี้เหมือนชาติหน้าถ้าเรายังไม่เห็น ก็เปรียบเทียบเหมือนเราไม่เห็นเมื่อวานที่ผ่านมาจะเรียกร้องหาเอาเมื่อวานคืนมาก็ไม่ได้จะยื้ยุดฉุดกระชากดึงกระชากลากจูงเอาวันพรุ่งนี้ให้มาเห็นเฉพาะหน้าวันนี้ก็ไม่ได้ทั้งนั้นที่วันหน้าพรุ่งนี้มีอยู่เมื่อวานก็มีแต่มันก็อยู่ในฐานะของมันในความมีนั้นแม้เราจะไม่เห็นเมื่อวานก็มีพรุ่งนี้ก็มี เหมือนตาบอดไม่เห็นสีแดงสีดําสีเขียวทั้งนั้นที่แดงเขียวขาวอะไรมันก็มีทั้งนั้นตาบอดทั้งหลายก็สลบลงบะมีก็เป็นอาวสิ้นเื่องเคยมีตาบอดมาหาอามามาหาผมนี่นะเลี้ยงดูเขาเป็นประจําช่วยเหลือเขาบางทีก็ถามนี่ตาบอดพวกเธอทั้งหลายเคยฝันไหมกลางคืนตาบอดเขาบอกว่าฝันเหมือนกันครับท่านอาจารย์ฝันแล้วมันเห็นไหมหรือไม่เห็น ฝันกลองม่อมซาวๆไปนี่เลยฝันยังไงคนหนึ่งเขาบอกว่าฝันว่าเขาบีบคอตอนอยู่เชียงใหม่ตกใจตื่นเขาปกเรียกก็ถามตัวว่าอ้าวจะเคยไปอยู่เชียงใหม่หรือเคยไปเรียนดนตรีอยู่เชียงใหม่สี่ปีเขาส่งไปจากกรุงเทพเรียนโรงเรียนตาบอดพญาไทยอยู่หกปีส่งไปเรียนต่อที่เชียงใหม่อีกสี่ปีอาไรมาก็ถามต่อไปว่า เชียงใหม่กับกรุงเทพอันไหนมันเจริญอันไหนมันงามเขาบอกไม่เห็นในเมื่อไม่เห็นแล้วจะเชื่อหรือว่าเชียงใหม่มีกรุงเทพมีไม่ใช่เขาโกหกเราหรือตาบอดว่ามีถ้าไม่มีผมจะได้ไปอยู่อย่างไรผมไปอยู่ตั้งสี่ปีสี่ปีแล้วไม่เห็นเชียงใหม่จะเชื่อว่าเชียงใหม่มีหรือมีสิผมอยู่ตรงนั้นแม้ผมไม่เห็นนี่ความเข้าใจของตาบอดแม้เขาไม่เห็นเชียงใหม่เขาอยู่เชียงใหม่เขาไม่เห็นเชียงใหม่ เขาบอกว่าเชียงใหม่มีก็ยังถูกยังต้องอยู่นะเป็นสัมมาทิฏฐิของตาบอดระดับนั้นแต่คนตาดีๆไม่เห็นชาติก่อนไม่เห็นชาติหน้าไม่เห็นนารกไม่เห็นสวรรค์สวรรค์ในอกนรกในใจก็ไม่เห็นไม่พิจารณาแล้วบอกว่ามันไม่มีเชื่อได้ย่างไรมันบอดยิ่งกว่าบอดนะ ความคิดความเข้าใจอย่างนี้บอดยิ่งกว่าบอดยิ่งกว่าตาบอดภายนอกนี่มันบอดภายในบอดบอจิตบอดใจถ้าไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีมันทําบาปได้ทุกขณะเพราะไม่รับผิดช,ชอบยาวไปสามศาสนาพุทธสอนให้เชื่อเหตุและผล เรื่องกล่าวมานี้มีเหตุผลหรือไม่ก็ดังกล่าวมาแล้วเหตุผลดังชักมาเปรียบเทียบเมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้เปรียบเทียบตาบอดไม่เห็นสีดำสีแดงตาบอดไม่เห็นดวงตะวันจันทาทั้งๆท,ท,ที่สิ่งที่ตาบอดไม่เห็นมันก็มีอยู่คนตาดีก็สุดที่จะอธิบายให้ฟังเพราะไม่สามารถควักเอาตาของตนเองที่มีอยู่ไปใส่ ก็ให้ตาบอดได้มองเห็นเหมือนตอนเองก็จะบอกวันนี้แดงใจวายนั่น,นเขาจะเพื่อเห็นไหมตาบอดก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นนี่เป็นเครื่องเปรียบเทียบของผู้ที่ยังไม่เห็นนาโรคยังไม่เห็นสวรรค์เราก็เหมือนคนตาบอดแต่ถ้าเชื่อเลยไม่ต้องแบกความสงสัยไปเลยเนี่ยก็จะเร่งลงมือสู่การประพฤติปฏิบัติพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการปฏิบัตินะ ม่ใช่ศาสนาที่จะต้องมาตีความไม่ใช่ศาสนาที่จะต้องมาตีโวหารปรัชญาโซเทนติมัดจังวินนะตินะกังขังชำระสัตว์ให้ก้าวล่วงความสงสัยมุ่งไปสู่การปฏิบัติเดินไปตรงนี้นะบ้านนั้นอยู่ตรงนั้นนะถ้ามามัวสงสัยอยู่ตรงนี้มันไม่ถึงสงสัยก็สงสัยแต่ต้องเดิน นี่นิเพทะพรารามอยู่ตรงนั้นนะไปเถอะนะขึ้นรถซ้ายนั้นจากกรุงเทพขึ้นรถไฟไปเลยนะนางรถไฟไป,ไปกรุงเทพอุดรลงอุดรตอนใกล้รุ่งก็จะมีรถ225อุดรเบึงการมาจอรอรถรับคนโดยสารจากรถไฟจากกรุงเทพก็นั่งรถ225อุดรเบึงการบอกไปลงบ้านหนองแหวงบ้านนอนนิวาดทางเข้านิเพสงสัยก็สงสัย แต่ก็ไปนั่งรถไฟมาเรื่อยมาลงอุดรปับ๊บอ้าวเจอรถเบอร์ 25, สองสองห้าสายอุดรบึงการมารับปุ๊บไปไหนไปบึงการผ่านบานนอนนิวาดผ่านน้องแวงทางแยกนิเพไมผ่านขึ้น,นปับ๊บขึ้นไปก็สงสัยไปรถก็วิ่งไปสุดท้ายมาถึงทางแยกเข้านิเพทะพร,ราม์จอดตรงน,นี้ลงุงจะลงเนี่ยมีรถสามล้อมีรถโดยสารตาม ขี่เข้าไปอีกสิบสองกิโลสงสัยไปแต่พอมาถึงป้ายนิพเทธพาร,รามตรงนี้ก็ะสิ้นสงสัยความสงสัยก็หมดสิ้นไปบัดนี้เรามาถึงแล้วมักเกิดขึ้นแน่นอนเมือ่อใดทำปรากฏแก่พรามผู้มีความเพียรเพ่งอยู่เมื่อนั้นความสงสัยก็สิ้นไปเป็นอันว่าเข้าใจนะต่อไปก็ปัญหาต่อไป